สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้พวกผมก็เป็น KC นะครับวันนี้ผมก็ พ่อผมเนี่ยชวนผมไปเก็บแมงพัดตอนกลางคืนนะครับก็แถวภาคใต้เนี่ยช่วง ฤดูร้อนเนี่ยประมาณปลายเดือนเมษายนจนถึงปลายเดือนไม่ใช่ต่อไปช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงปลายเดือนเมษายนเนี่ยก็จะเป็น ฤดูแห้งแล้งที่ช่วงแมงพัดมันออกมา ไต่กลางคืนหรือว่ามามันดูก็คือมาผสมพันธุ์ของมันนะครับแต่ว่ามาผสมพันธุ์ยังไงก็ตามก็เป็นอาหารของผมอยู่ดีแล้วเยี่ยม หวานหมูมานานแล้วไม่ได้กินมาตั้งเป็นปีนะโอเคตอนนี้ก็ อุปกรณ์มันก็เตรียมข้างนอกไว้หมดแล้ว ผมก็เดินทาง กับพ่อก็ไปหาแมงพัดกันเลยดีกว่า เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเดินทางหาแมงพัดกัน บรรยากาศมันก็มืดมากก็คือ ฝนมันก็กำลังจะตกอยู่บ้างตอนนี้ โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ที่เสาแรกแล้วครับ ในเสาแรกบอกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีแมงพัดสักเท่าไหร่ครับที่ผมหามา มันก็ต้องไปเสาอื่นนะครับ ไปดูเสาที่สองนี่ปะ เสานี้มีไหม ไม่มีต้องผ่านไปอีก เอ้าบุญมา โอ้โห
จะตามมาอีก
ตามมาถึงนี่เลยเหรอ่ะ อ๋อเหนื่อยใจจริงๆโอเค มาอยู่อยู่เสานี้อีกทีดิอ๋อนี่ก็ยังตามมาอีก เอาตามเข้าไปตามเข้าไป เอาตามไปตามยันเสานู่นแหละ เสานี่ไหมไม่ค่อยมีเลยตัวเสาเนี่ยครับ ไม่เจอ บุญมาอย่าเกะกะเดี๋ยวรถชน มามาเสานี้อีกรอบหนึ่ง เสานี้มันก็ไม่มีครับไม่มีเลยตรงนี้ มันไม่มีต้นสนไงปกติมันอยู่ใกล้ต้นสนนะครับบุญมามันก็ตามไม่ได้เดี๋ยวระวังรถชนหรอกบุญมาเอ้ย ดูตาต้องเหนื่อยมาขึ้นรถให้อีกเป็นไงอืมลูกคุณหนู สบายสิมึง เย็ดโดมา ไปไหนๆก็ขึ้นมารถมาแล้วหาด้วยแมงพัดด้วยกันเลย สงสัยมันต้องไปที่บ้านใกล้ๆร้านเลโก้ปะตรงนั้นมีแน่นอน นี่เสานี่แหละ เสานี่แหละ โอเคมีละ เจอละเจอละ อืม เอ้ย อืม หลายตัวเลยลูก มีเยอะมีเยอะตรงเนี้ย ไอ้เป็นอาหารกูแน่นอนพวกมึงเนี่ย ตรงนู้นก็มี
พออย่าเข้าไปอย่าเข้าไป บ้านก็
เอ๊ะนี่
นี่ครับแมงพัด เรียกคนภาคใต้ก็กินกันส่วนใหญ่ ผมไม่รู้นะแถวภาคเหนืออีสานตะวันออกกลางมีไหมแถวภาคใต้มีมีหมดครับ โดยส่วนใหญ่จะมีตามชายทะเล หน้าชายทะเลจะเยอะมากแล้วตัวใหญ่ด้วยนะดูอีกตัวนึงโอ้ยเจ็บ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 มัน อ๋อมันจะอย่าโยกมือมา โอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวนะ โอ้ยเสียงมันมันจิกเนื้อเนี่ย มันจิกเนื้อ เมื่อกี้เห็นหน้าหนอนอีกแล้วนั่นน่ะ อย่าเพิ่งหนีเพิ่งหนี ใส่ไฟฉายแป๊บเมื่อกี้เห็นหน้าหนอน มีอีกมั้ง ตรงนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นวิ่งไปตรงนู้นเลย อ๋อเสานี้เสานี้มันก็ไม่อีกแล้วเนี่ยกล้องมัวไหมล่ะ ไม่มัวนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยเจอแล้วสองสามตัวนะ เนี่ยสองตัว นี่อดีปกติกินแค่สิบห้าตัวก็อิ่มแล้วอีกแมงพัดนึงอิ่มอิ่มง่าย
ไม่ต้องเอาไปลึก
และโปร โปรตีนสูงด้วย
สถานีก่อสร้างก็
ดูแล้วนะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ดูดิเยอะแล้วเนี่ย นะถ่ายใกล้เกินระวังกล้องมัว ใกล้ๆหน่อยนี่แหละ อ่ะหมดแล้วหมดแล้วมั้งตรงนี้ หมดยังยังพ่อยังยังยังมีอีก จับกลางอากาศนี่แหละอืม กลางอากาศก็จับติ เห็นไหม อ๋ออันนี้ตายตายแล้ว เอ้ยไม่ อ๋อ no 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 มีอีก โอ้เจออีกแล้ว กล้องจะมัวไปไหน เห็นเมื่อกี้เห็นนี่เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง โอ้ไม่ใช่ เห็นแถวนู้น โน่นโน่น เออ มีสามตัว หมดแล้วสำหรับเสาร์นี้ลองไปหา ได้ยินเสียงสร้างมัน เราไปหาเสาอื่นดีกว่า นี่มันหมดละ ไปเสาอื่นกันเลย เมื่อกี้เสานี้ได้เยอะมากประมาณ ยี่สิบสามสิบตัวได้อย่างเยอะเลยไปไปเสาต่อไป รู้สึกว่า มันมืดมากครับแล้วก็ลมมันก็ค่อนข้างที่จะแรงมากอยู่ด้วยครับ เอ๊ะตรงเสาใกล้ๆนั้นที่มีหลอดไฟอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นก็มีแมงพัดอยู่บ้างครับแต่ว่าเมื่อก่อนมีเยอะแต่วันเนี้ย ช่วงต้นเดือนผมก็ไม่รู้นะว่ามันยังมีเยอะอยู่ไหมเฮ้ยพ่อจอดก่อนจอดก่อนเอาเสานี่แหละ นะนั่นแหละจอดก่อน เดี๋ยวดูสักแป๊บหนึ่ง ไม่เอาตรงนี้ เอาตอนนี้อีกไหม อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้ว นี่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปหนึ่ง โอ้โหตัวเดียวเองแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็เจออยู่ เดี๋ยวไปเสาต่อไปเลย นี่อยู่เสาข้างหน้าด้วย มันเคยมีแมลงพัดเยอะอยู่ปีที่แล้วเยอะมากครับแต่ว่าปีนี้มันก็ไม่มั่นใจว่า มันก็ยังเยอะหรือไม่ แต่ว่านะมืดก็มืดมองเห็นยากอยู่เนี่ยเสาตรงนี้แหละจอดแป๊บนึงพ่อ จอดตรงนั้นแหละ อืม ไม่ อ๋อมีมีมีอยู่เสานี้โอ้หลายตัวเลย มีเยอะอยู่หลายตัว โอ้เพียบเลยโอ้เจ็ดแปดเก้าตัวนู่น หนึ่ง สองสามหนึ่งสาม สอง โอ้ยเจ็บ ตั้งไว้ก่อน โอ้ เยอะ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  โอ้โหมันไม่ทั่วเลยตรงนี้ ดูสิเต็มมือเลย เนี่ยเห็นไหมสุดยอดเลย เสาเดียวแล้วเนี่ย ก็ได้มาเยอะแล้วครับกล้องไม่มัว จะใส่ไว้ นั่งก็กินนั่งอย่างนี้ โอ้ย เยอะจริงๆ อืม ใส่เข้าไป โอ้ย เจ็บ หมด โอเคสี่สิบตัวได้ เอาอีกว่าเออพอแล้วเนี่ย เยอะแล้วเนี่ย
เอาเก็บไปเก็บไปขาย
ฮะ เอาขายใครอะไม่ขาย เก็บไป นี่อีกจริงๆมันโอ้เยอะแยะ
เปิดไฟที่หัว
เดี๋ยวลืมเปิดไฟ เยอะเยอะเสานี้ ดูนะ โอ้เยอะแยะน่าไปทั่วเลย โอเคตรงนี้หมดแล้ว อ๋อมีมีมาใหม่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ นี่ มีมาใหม่ เราเดียว นี่มันเสาเดียวเนี่ย เกือบเต็ม ไหนไหนไหน อืม โอเคเรียบร้อยหมดแล้วละเสาเนี้ย สักพักเดี๋ยวมันก็มาใหม่ ไม่มี แต่ไฟเหลืองมันนี่มันไม่มีแมงไม่ค่อยมีแมงพัดนะสีเหลืองอะ ส่วนใหญ่เป็นแสงไฟขาวๆใกล้ๆอ่ะแล้วต้องติดอยู่กับต้นสนอ่ะมันจะมีแต่นี่ต้นสนมันห่างไปหน่อยครับ อ่าแต่ว่าไป ไปต่อเรื่อยๆ โอเคตอนนี้ผมก็มาหาอีกรอบก็ไม่เจอแล้ว ปกตินี่ช่วงเก็บแมงพัดที่มันมานะมันจะมาช่วง ทุ่มถึงสามทุ่มเท่านั้นเวลาอื่นมันก็ไม่มากันแล้วครับแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ได้มาเยอะ เยอะเลยครับสำหรับกินทั้งครอบครัวนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าแถวภาคอื่นๆเช่นภาคกลางอีสานตะวันออกจะมีแมงพัดแบบนี้อยู่ไหม แล้วก็โอเคพอน่ากินแล้วครับ แต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป YouTube ครั้งต่อไปนะครับ ส่วนสำหรับคลิปหน้าผมก็ถ้ามีแมงพัดมาอีกผมก็จะถ่ายมาให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ